สวัสดีนะครับทุกคนอยู่กับเกมทำอนิเมะเพื่อพิสูจน์ว่าคุณแม่ผิดนะครับ คุณแม่ด่าเรายกใหญ่เลยนะครับว่าเราทำอนิเมะแล้วมันเป็นความผิดพลาดนะครับ ก็เลยไล่เรานะครับให้ออกมาจากบ้านนะครับ เพื่อทำโรงงานผลิตอนิเมะไหนดูซิเราต้องมีขั้นแรกเราต้องมีโต๊ะทำงานก่อนนะครับ เราซื้อโต๊ะทำงานแล้ว แล้วเราก็ทำยังไงต่อ จ้างลูกมือเลยเหรอ อ่ะ จ้างคนทำเลย จ้างผู้ช่วย อันนี้ต้องมี10เหรียญถึงจ้างผู้ช่วยได้นะครับ โอเค อันนี้ต้องมี10เหรียญก่อนนะครับ ถึงจะจ้างผู้ช่วยได้ แล้วเราทำอะไร นั่งทำงาน วาดรูปเหรอ โอเค เขาให้เราวาดรูป วาดรูป ก็วาดยังไงอะอ๋อ ลากเมาส์มาตามนี้ โอเค ให้เราวาดรูปแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ วาดรูปกระยึกกระยือนะทุกคน วาดรูปอนิเมะ จำลองการวาดรูปว่าเราวาดรูปสวยแค่ไหน ทุกคนดู ทุกคนดู สวยงาม เหมือนภาพพิมพ์ แล้วเรายังไงต่อ เราวาดรูป เราน่าจะหาเงินได้จำนวนหนึ่งแล้วเนาะ เราออกก่อน เราจ้างพนักงานอีกคนก่อน จ้างพนักงานอีกคนหนึ่ง ผู้ช่วยนักวาด แล้วก็อันนี้จ้าง manager อ๋อ เพราะว่า อ๋อ เขาจะหลับใช่ปะ เขาจะหลับ เราจะจำเป็นต้องปลุกเขา แต่ถ้าเรามีผู้จัดการแล้วอันก็จะดีขึ้นหน่อย โอเค เราไปวาดรูปต่อนะทุกคน เกมนี้ก็อันนี้ดีนะ มันทำให้เราแบบว่ามันมีอะไรให้ทำ แต่ก็ดีเหมือนกันนะ เราคือได้เงินเลยอะวาดแค่วาดวาดวาดปุ๊บก็มันก็ได้เงินเลยทุกคน แต่ว่าคอมเราอาจจะกระตุกนิดนึงนะ ทุกคนทนหน่อย โอเค ตอนนี้เรามีทั้งหมด 490 บาทแล้วนะทุกคน เราจะทำการขยายห้องทำงานออกไป แล้วก็ทำการจ้างผู้ช่วยอีก นี่บายอะไรอะซื้อเพื่ออะไร จ้างผู้ช่วยอีกคนนึง อันนี้จ้าง manager ผู้จัดการอีกคนนึง ให้เขาดู โอเค เราจะได้เงินเยอะขึ้น ขยายไปอีก ขยายพื้นที่มากขึ้น แล้วก็จ้างผู้ช่วยคนหนึ่ง แล้วก็จ้างอีกคนหนึ่ง ตอนนี้เงินมันขึ้นเร็วอยู่แล้วทุกคน เราไม่จำเป็นต้องวาดเองแล้วอะแต่ก็ยังต้องวาดเองอยู่ แต่เราก็จ้างคนได้เลย โอเค จ้างผู้จัดการ อันนี้ทำไมต้องซื้ออะกล่องตรงเนี้ย โอเค เราต้องการอีก 5,000 เพื่อขยายโรงงานเราใหญ่ขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวเราขอวาดรูปด้วยเพิ่มช่วยกัน โอเค ประมาณนี้นะทุกคน ได้ 13,000 แล้ว โอเค เราขยายพื้นที่ต่อ แล้วก็ถ้าจ้างอีก อ๋ออันนี้เขาบอกว่าถ้าเราสร้างไอ้อันเนี้ยไอ้กล่องนี้แล้วมันจะได้ไอ้ ticket มากขึ้นนะทุกคน ticket เอาไว้ทำอะไรเอ่ย อันนี้เรา rebirth ได้ด้วย rebirth ใช้อะไร อ๋อบวกเงินกับไอ้ใบนี้เขาเรียกใบอะไรอะ speed ในการทำมีโค้ดด้วยนะทุกคนโค้ดให้ใส่โตมีอะไรขายของขายก็ส่วนเป็น Robux ส่วนใหญ่จะเป็นเงินเนาะก็มีจ้างพนักงานที่เราจ้างพนักงานเพิ่มก่อนต้องใช้20,000เลยนะทุกคนเราไปวาดรูปก่อนไหมทุกคนเพราะเราต้องคุมตรงนี้ก่อนสิเนาะเดี๋ยวเขาจะหลับ นี่เขาหลับแล้วทุกคนเราก็นี่ปลุกเขาขึ้นมา เราวาดเองได้น้อยนะเราให้เขาวาดให้เราจะได้เยอะกว่า โอเคทุกคนเมื่อกี้เกิดปัญหานิดนึงนะอยู่ๆเราก็หลุด ทำให้เราก็งงเหมือนกันว่าหลุดได้ไงแล้วก็ค้าง โอเคตอนนี้เรากลับมาแล้วโอเคเราจ้างพนักงานเพิ่ม ก็ทำงานเพิ่มเดี๋ยวเราจะจ้าง พนักงานได้อีก เราต้องคุมตรงนี้ก่อนให้เขาวาดรูปให้เรา ไม่กล้าทิ้งงานไปไหนเลยทุกคนกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะ เผลอหลับไปอีก เนี่ยตรงนี้นะตรงปุ่มนี้นะมันเหมือนจะมีปุ่มไอ้หน้าบริษัททำงานของเราอ่ะมันจะมีปุ่ม prove mom wrong ว่า เนี่ยกระจาย8 ล้านนะแล้วก็พิสูจน์ให้แม่เห็นนะว่าคุณแม่คิดผิดนะว่าทำอนิเมะแล้วมันผิดพลาดอะไรแบบนี้โอเคแต่ตอนเราไปดูก่อนแต่ว่าเขาไม่ค่อยหลับกันนะทุกคนเห็นก็ตั้งใจทำงานดีที่จ้างมาอีกคนหนึ่ง เอา manager จ้างแค่ 4,800 เองเหรออันนี้คนนี้หลับคนนี้หลับ ตื่นคนนี้หลับเหมือนกันเหรอตื่นโอเคตื่นโอเคเดี๋ยวจ้าง manager โอเคให้เขาช่วยคุมให้เดี๋ยวเราเพิ่มไอ้กล่องอันนี้ก่อนนะเพื่อจะได้ไอ้ ticket นี้มากขึ้นเดี๋ยวเราลองวาดดูมันทำไมมันได้แค่ทีละ2 บาทหรอ เนี่ยกับ3การ์ดตอนนี้เรามีฐานแฟนคลับอยู่ที่900 คนนะทุกคน ฐานแฟนคลับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โอเคตอนนี้เราขยายไปต่อไปได้แล้ว โอเคเราจ้างพนักงานอีกคนนึงนะทุกคน จะได้ทำเงินให้เราเยอะขึ้น คนนี้ทำแผนกด้านนี้ทำแล้วทีได้600กว่าบาทแต่เราต้องคุมเขานะไม่งั้นเดี๋ยวเขาหลับ เราอาจจะจำเป็นต้อง rebirth นะทุกคนเพราะว่ามันจะได้เพิ่มอะไรเร็วๆขึ้น ลองกด rebirth สักครั้งไหมทุกคน rebirth แล้วไม่กด rebirth ไม่เข้าใจ อ๋อก็คือการ rebirth ก็คือการ prove mom wrong ก็คือการพิสูจน์ให้คุณแม่เห็นอันนี้น่าจะเป็นการ rebirth โอ้อันนี้ manager แพงนะ50,000ที่เขาบอกให้เราไปด้านหน้านะไปด้านหน้า เขาบอกให้เราไปด้านหน้าเพื่ออะไรมีอะไรอยู่ด้านหน้า Refill Supplier ไหนกดดูซิกดแล้วได้อะไรกดแล้วมีอะไรทุกคนเรามองไม่ทัน เหมือนเราต้องมา refill สต็อกอะไรสักอย่างหนึ่งโอเคจ้าง manager ได้แล้ว ให้เขาคุมไปทุกคน อันนี้อะไรนี่คิตตี้เหรอคิตตี้เป็นคนทำงานเหรออ๋อไม่ใช่ แต่งคอสเพย์นี่ทุกคนมันมีอัปเกรดตรงนี้ด้วยเราเพิ่งเห็น โอเคมีอะไรบ้าง Door Speed Door Speed เพิ่มขึ้น 50ซื้อ อันนี้หมดแล้ว อันนี้ Better Anime ซื้อ อันนี้ Extra Sale ซื้อ โอเค เราขยายอันต่อไปได้แล้วนะทุกคน 70,000 เอาไปเลยโอ้อันนี้มันก็จ้างแพงขึ้นทุกคน จ้างแพงขึ้นตั้ง 75,000 เราคงต้องรอสักพักกว่าจะมีเงิน โอเค อันนี้เราได้เงินเยอะขึ้นนะเนี่ย โอ้ เราวาดรูปเราได้เงินเยอะขึ้นทุกคน โอเค เรามาวาดตรงนี้ด้วยดีกว่า ทำแค่ตรงนั้นไม่น่าจะพอ จะปั๊มเงินขึ้นให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิมนะทุกคน สังเกตว่าเงินมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคน เนี่ยอันนี้1,300ใช่ปะพันได้1,300เนี่ย1,495 1,594เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเกือบทีละร้อยเลยนะ1,699เนี่ย1,700เนี่ยมันเพิ่มขึ้นทวีคูณเลยนะทุกคน โอเคเราก็เพิ่มเราก็วาดไปเลยสิ อย่าไปยอมมัน เราจะต้องพิสูจน์ให้คุณแม่เห็นได้ว่าคุณแม่คิดผิดนะทุกคน เรานี่แหละนักวาดมือฉมัง วาดสิ วาดเธอวาดสิ ทุกคนตอนนี้เราวาดไปเรื่อยๆแล้วมัน เงินมันสูงถึง50,000เลยนะทุกคน เราก็เลยทำไปเลยงั้นอ่ะ มันสูงถึง50,000เราจะแบบพิสูจน์ให้แม่เห็นเลยว่าคุณแม่คิดผิด ด้วยการวาดรูปนี่แหละ ให้มันไปเลยทีละ50,000คนตอนนี้เราเดินทางมาถึง5ล้านบาทแล้วนะทุกคนขาดอีกแค่3ล้านเราก็จะพิสูจน์ให้คุณแม่เห็นได้แล้วว่าคุณแม่คิดผิด ทุกคนอีกนิดเดียวนะคะ มันก็จะ8ล้านแล้วทุกคน อีกแค่200,000เร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าใกล้แล้ว โอเคทุกคนครบ8ล้านแล้วนะครับ ครบ8ล้านแล้วเรามาพิสูจน์ให้คุณแม่เห็นกันเถอะเดี๋ยวเราเติมสต็อกก่อน สต็อกมันบอกให้เติมตั้งนานแล้ว โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็คงอยากรู้แล้วว่าเราเรียกคุณแม่มาและพิสูจน์ให้คุณแม่เห็นจะเป็นยังไงนะครับเรียก โอเค อ่ะปิดแล้วยังไงต่อ อ้าวแล้วยังไงต่ออ้าวยังไง แค่เนี้ยคือยังไงต่อคุณแม่มาแล้ว แล้วคุณแม่ไปไหน ฮัลโหลเขาไม่มี cutscene นะทุกคน ก็คือเหมือนเป็นการ rebirth ธรรมดา เรียกคุณแม่มาแล้วก็จบเลย จบทุกอย่างจบ เริ่มใหม่ โอ้ทุกคนโอเคนะ ตามนั้น งั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน คุณแม่ไม่มา และพิสูจน์ไปให้ใครเห็นกัน ทำไปเพื่อใคร